เที่ยวไหนคะ
ไปดอกไปยัง
เอา
ไปดอกไปจะถามบ้านคุณ
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
เอาแอป เอาไอ้องุ่นครับ
องุ่นเอาปั่นลูกไม่ปั่นลูก
เอาเดี๋ยวมันละลาย
เอาปั่น
เอาปั่นทั้ง
ดูเอา
ปั่น
คู่เลยสตรอเบอรี่องุ่น
ครับ เอาไม่ได้ปั่นครับ ปั่นอยู่นู่น
น่ารักจังเลยเชอบัววันนี้มาเนี่ยทุกทีหายไม่เห็น วันนี้เชอบัวมาเยี่ยมวันนี้ เชอบัวมาเยี่ยม ซื้อไปทับกุ้ง15 บาทมาไว้เลย ตอนครับครู เชอบัวพูดภาษาอังกฤษสิ พูดเป็นไหม เชอบัวเรียนอยู่ชั้นไหนแล้ว
อนุบาลสามทับ
อนุบาล 3
2
แต่วาดรูปเก่งนะ ครูไม่ได้สอนภาษาอังกฤษนะ
หนูมีการบ้านไหม
มีการบ้านไหมครูภาษาอังกฤษมาไหม
ไม่
นายอยากกระโดด
ทำไมครูไม่ให้การบ้านภาษาอังกฤษ ให้เจอบัว
อยากกระโดดนะ นี่ไม่กลับบ้านมานี่
ไม่อะ
ไม่อะ
ลงมือพอเริ่มมากันช่วยกันเนอะนอนเนอะ ก็ช่วยทง มาเอ็มออนให้มองให้ไปบินดาวต้นช่วยมอง
ลา
หนูอยู่กับลุงอยู่นี่เด้อ เดี๋ยวยายเอาวันนี้ไปให้ยายเขียวก่อนปลายเงาเหี่ยว
หนูสูงจังหนูขึ้นไม่ได้
โอ้สตรอเบอรี่น่ากินมากเลยเจ้าบัวนี่ดูสิ นี่สตรอเบอรี่ ดูสีสตรอเบอรี่ที่น่ากินมาก เจ้าบัวกินน้ำอะไรนะ
ไหนหนูเอาอะไร
นี่สตรอเบอรี่น่ากินมากนี่เห็นไหม
น้ำสีชมพู
เอาอะไร เฮ้ย
น้ำสีชมพูว้ายน้ำจืดเอาสตรอเบอรี่ได้แล้ว
ลุงเปลี่ยน
เนี่ย
ไม่ใช่น้ำจืดหน่อย
กินน้ำเปล่าเจ้าบัวเดี๋ยวไข่มุกหมดมาช้า
อ้าว
มาช้าเนาะตั้งแต่เลิกเรียนยังไม่ได้หยุดเลยเนี่ย
ได้แล้ว ลุงเปลี่ยนไม่ต้มอ่ะ
ต้องเป็นชั่วโมงแล้วต้องมานู่น5 โมงมาป่ะแล้วอะไรอย่างหนึ่งนะ อันนี้สตรอเบอรี่
อะไรนะองุ่นครับ
องุ่นองุ่นองุ่น
พี่ปังปอนเอาองุ่นปั่น
เอาไหมองุ่นอ่ะลาเต้
ไม่เอาอ่ะ
เขาเอาอะไรนะพี่ตามสั่งอะไรนะ
เอาโกโก้นมเหนียวหวาน
โกโก้
เอาหวานเลยแล้วก็โกโก้ของพวกเราด้วยปั่น
เป็นสอง
ทั้งหมด40 บาทเด้อโกโก้นมเหนียวเอ้ยโกโก้นมเหนียวปั่น หวานหวาน เอาปั่นสองแก้วเลย แล้วก็ มีอยู่
ของพ่อกินอะไรพ่อกินสตรอเบอรี่เอ้ยกินนมเย็น
โอ้มีอยู่10 บาทอ่ะ
เออนั่นไม่ออก10 บาทไง
โอเค ว่าจะซื้อขนมปังปิ้งอีก <laughs> ว่าจะซื้อขนมปังปิ้งไง
จะซื้อก็ซื้อไปมา
ยังไม่จ่ายให้พ่อเหรอ
จะไม่จ่ายยังไง